โอ้โห แม่เจ้า แรงชิบหาย
Hello guys, how are you? Maiyoy Channel.
สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Maiyoy Channel อีกครั้งหนึ่งนะครับ จากที่เห็นจากหน้าปกคลิปนะครับ ก็คลิปนี้จะเป็นคลิปรีวิวการขับขี่ของเจ้า King of Adventure อย่างเจ้า R หนึ่งสองห้าศูนย์ GSA นะครับ ตัว HP ซะด้วยวันนี้ ซึ่งสำหรับเจ้า motorcycle BMW รุ่นนี้นะครับ เป็นที่ใฝ่ฝันของชาว adventure หลายๆคนนะ ที่ว่าอยากจะเป็นเจ้าของมันนะครับ ด้วยคุณภาพด้วยชื่อชั้นชื่อเสียงที่ผ่านการพัฒนามาอย่างยาวนานนะ โดยเจ้าคันนี้ถือว่าเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ของทาง BMW GS นั่นเอง ก็ไฮเทคมากๆ ระบบต่างๆเยอะแยะไปหมดนะครับ วันนี้เราจะมาลองกันขับขี่แบบจริงๆกันเลยไป
ไม่มึงออกไปมึงเติมน้ำมันเลยนะ เติมน้ำมันไปสองร้อยแล้วเอาบิลให้หน่อยได้ไหม
บินเหรอ
เออ
อ่ะ
เติมน้ำมันไปสองร้อยแล้วเอาบิลให้หน่อย
เติมน้ำมันอะไร
แก๊สโซฮอล์เก้าห้ามันได้อีกแค่แปดโลนะ
โอเค
แปดโลนะ ออกไปกลับรถปุ๊บกูต้องเติมมานะ
เอาละได้ลองขับแล้วเจ้า GS R หนึ่งสองห้าศูนย์ GS ว้าว <laughs> วันนี้เป็นบุญตูดจริงๆครับที่ได้ขับ โห แม่งโคตรแรงเลย ดูดิ เปิดหน่อยเดียว กระโดด เท่ แรงใช้ได้นะครับสำหรับเจ้า อาร์ หนึ่งสอง GS นะฮะ จะเป็นเครื่องยนต์แบบ สองสูบบ็อกเซอร์นะครับ สูบออกซ้ายขวานะ ตามสไตล์ของ BMW เครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ซีซี นะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่มีระบบ ผมว่าถ้าผมจำไม่ผิดมันคือระบบ อ่า วาล์วแปรผันน่ะ คล้ายๆ Honda แต่อันนี้มันมีแคมที่เป็นแคมสองชุดนะครับ รอบต่ำแคมชุดหนึ่ง รอบสูงแคมอีกชุดหนึ่งนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ เดี๋ยวหาปั๊มน้ำมันเติมก่อนนะครับ อ้าว เย็ดเป็ด เข้าไม่ทัน <laughs> มันวิ่งอีกได้แค่กี่โลเองเนี่ย ไม่กี่โลอ่ะ เมื่อกี้เพื่อนบอกว่าวิ่งได้แปดโลมันอยู่ตรงไหนวะ ชิบหายละ ต้องหาปั๊มน้ำมันด่วนนะครับ วิ่งได้อีกไม่ถึง ห้ากิโล อ้าว นี่ไง ปั๊มโซ่ อ้าว อยู่คอสะพานอีก ชิบหายแล้วเข้าไม่ทัน เอาไปต่อนะครับ อีได้กี่โลเนี่ย ข้ามไปน่าจะมีปั๊มแหละ ยิบหายเหลือสามกิโลแล้ว น้ำมันจะหมด เวกรรม อ่าคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปที่เป็นคลิปเข็น BMW GS ก็ได้นะครับ <laughs> เฮ้ย เหมือนข้างหน้ามีปั๊ม เออ มีปั๊มมีปั๊มเห็นแล้วครับ ปั๊มบางจาก รอดแล้วกู
เก้าห้าสองร้อยครับ
รอดจากการต้องเข็น GS น้ำมันหมดมาได้นะครับ บุดหวิดเลยทีเดียว สำหรับเจ้า อาร์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เนี่ยครับ GSA คันนี้ก็เป็นรถรุ่นล่าสุดนะฮะ ของ BMW นั่นเอง ซึ่งตัวนี้ข้างขีดข้างถังมันเขียนต่อว่า HP ด้วยนะ HP สำหรับ บี เอ็ม นี่คือเป็นตัวที่แรงพิเศษนะ เกี่ยวกันว่า แต่ว่าตัวนี้คือตัวท็อปสุดนะครับ เป็นตัวที่มี อ่า เขาเรียกอะไรอะ ระบบ ระบบที่ไฮเทคที่สุดตอนนี้ของ BMW ก็อยู่ในรถคันนี้นะครับ ทั้งคันเลย ผมอาจจะจำฟังก์ชันทั้งหมดไม่ได้นะครับ เพราะว่าไม่เคยใช้เหมือนกันนะฮะ <laughs> ก็
จะบอกคลิปคลิปดีมาก
อย่างแรกเลยก็มีระบบ เอ บี เอส Traction Control แน่นอน แล้วก็ระบบช่วยเหลือต่างๆที่ขึ้นตามหน้าจอนะ ก็ไม่กล้ากดนะ กดกดไปแล้วมันกดไม่ถูกอะ่ะ แล้วมันดับนะครับ <laughs> ไม่เป็นนะฮะ ตอนนี้ไม่มีใครช่วยนะ ก็ขับได้อย่างเดียวแล้วกัน วันนี้ก็จะรีวิวการขับขี่ของ อาร์ หนึ่งพันสองร้อย GS นะครับ ว่า นิ่งขนาดไหน อัตราเร่งดูแล้วว่าความเร็วที่ขับตอนนี้กับไมล์อ่ะแม่งไม่เหมือนไม่สัมพันธ์กันนะ <laughs> รถแม่งดูแบบ ดูไม่ได้เร็วอ่ะ แต่ว่าดูไมล์แม่งเร็วชิบหาย สำหรับช่วงล่างนะครับ ต้องบอกว่าไม่มีที่ติอยู่แล้วนะครับสำหรับ BMW GS นะ ไม่ว่าจะรุ่นไหนก็แล้วแต่ นี่เป็นรุ่นใหม่สุดนะครับ ช่วงล่างก็จะมีอ่าเป็นระบบช่วงล่างไฟฟ้านั่นเอง ก็จะมีระบบช่วยเหลือต่างๆนะฮะที่เป็นเทคโนโลยีเซ็นเซอร์ต่างๆนะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่รู้อย่างเดียวว่าแม่งขับนิ่มมาก ตอนนี้คือนิ่มมากและนิ่งมาก ทีแม็กไม่ได้อย่างนี้เลยนะครับ ห่างกันหลายขุมเลยความนิ่งนะฮะ แล้วก็ความนุ่มนวลของเครื่องยนต์กับคันเร่งที่เราควบคุมได้ตามใจสั่งเลย คันเร่งละเอียดมากนะครับ ต้องบอกว่าหลังจากสัมผัสมาเป็นระยะทางไม่กี่กิโลนะครับ ก็ รู้ได้เลยฮะว่าราคารถล้านกว่าบาทเป็นยังไงนะครับผม <laughs> หมูแม่งโคตรดีเลย สมกับที่เป็น King of Adventure จริงๆนะครับ บอกเลยว่าตอนนี้สัมผัสช่วงล่างนะ เรารู้สึกได้เลยว่ารถอ่ะมันเกาะกับพื้นมากๆ เกาะแบบแต่ว่าแรงสั่นสะเทือนจากพื้นถนนรอยต่อสะพานเนี่ยที่ผมวิ่งอยู่เนี่ย ไม่ขึ้นมาถึงแฮนด์เลยนะ เออ นิ่งจริง ดูจากมือผมเนี่ย นิ่งๆเลย แล้วก็คันเร่งนะครับ ชอบคือความ smooth ของเครื่องยนต์นะฮะ เวลาเราเตะคันเร่งไป รถค่อนข้างกระโดดก็จริงนะ แต่ว่าไม่ได้แบบกระชากจนควบคุมไม่อยู่นะครับ คือจะรีวิวอธิบายความรู้สึกของกำลังรถยังไงดีก็คือ มันขึ้นเร็วอะครับ แต่เราไม่รู้สึกว่า มันกระชากจน จนควบคุมไม่ได้นะครับ แรงกระชากของรถมาในให้อารมณ์ความรู้สึกสปอร์ตนะ เพราะว่าผมเคยขับ BMW R หนึ่งร้อยห้าสิบ GS นะครับ รุ่นนั้นเป็นรุ่นเก่านะฮะ ก็ไม่กระชากเท่านี้นะครับ อันนั้นจะให้ความอารมณ์แบบความนุ่มนวล ปูๆไปเลย สมัยก่อนก็คือถือว่าอาจจะเร็วนะฮะ แต่นี่คือรุ่นใหม่ ปัจจุบันนะครับ สองพันยี่สิบ นี่เอง ก็ แรงกว่าเยอะนะฮะ แรงม้านี่อยู่ที่ ถ้าจำไม่ผิดก็คือ หนึ่งร้อยหกสิบ ใช่ปะ หนึ่งร้อยหกสิบ ตัว มันคนละเรื่องเลยนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยสามสิบ ป่ะ ถ้าจำไม่ผิด ไม่รู้อะไปอ่านสเปคกันเองนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว ลักษณะการขับขี่นะ ก็คือเนี่ย ขับง่าย ตอนนี้ผมอยู่เส้นราชพฤกษ์นะครับผม ก็เป็นเวลาประมาณเกือบห้าทุ่มแล้วนะฮะ รถน่าจะโล่งแล้ว น่าจะใช้ความเร็วได้ในระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าคลิปนี้ผมจะไม่ลอง top speed นะ เพราะว่ามันไม่ใช่รถผม แล้วเราไม่คุ้นรถด้วย <laughs> แต่บอกเลยว่า top speed คันนี้ไม่ต่ำกว่า สองร้อยยี่สิบ แน่ๆ ถ้าดูจากอ่า top speed ขอให้ไปดูตาม อ่ายูทูบเบอร์ของต่างประเทศแล้วกันนะครับ มีคนลองให้ให้ดูแล้ว ผมคงไม่ต้องลองนะ เพราะว่าถ้าลองตอนนี้ก็เป็นอันตรายทั้งกับตัวเองแล้วก็เพื่อนร่วมถนนด้วยนะฮะ <laughs> ก็ลอง feeling แล้วกัน อันนี้ผมเมื่อกี้ผมมีการโยกหลบเปลี่ยนเลนซ้ายขวานะ บอกเลยว่ารถค่อนข้างนิ่มนะฮะ แล้วก็นี่ไฟไฟเนี่ยที่เห็นสว่างขนาดเนี้ย ไม่ไม่ใช่ไฟแต่งนะ นี่คือไฟเดิมนะครับผม <laughs> สว่างแสบตาฮะ ก็บอกเลยว่าน้องๆ Fortuner แน่นอน สำหรับคันนี้ก็ติดสปอตไลท์นะครับ ก็สปอตไลท์ชัดดีนะฮะ <laughs> ไม่รู้ยี่ห้ออะไรแต่บอกอย่างเดียวว่าที่ลองเพื่อนเปิดให้เมื่อกี้สว่างเกินนะฮะ ไม่กล้าเปิดนะครับกลัวชาวบ้านด่า ก็สำหรับ BMW R หนึ่งสองห้าศูนย์ GS รุ่นนี้นะครับ GSA นะฮะ ก็ มี Quick Shift นะฮะ Quick Shift ทั้งขึ้นและลงนะ บอกเลยว่า feeling เนี่ย ตอนเตะเกียร์ Quick Shift เนี่ย เหมือน S พันนะครับ <laughs> ท่อแม่งยิงเนี่ยฮะ คันนี้เป็นท่อแต่งนะครับ เป็น Akrapovic นะฮะ ไทเทเนียมนะ รู้สึกจะเป็นแบบ full system เนี่ยนะฮะ พร้อมกล่องและก็กรองอากาศนะครับผม <laughs> ก็แต่งมาโดยพอประมาณนะ ความเร็วรถบอกเลยว่า ผมไม่รู้จะอธิบายไง ดูในภาพแล้วกันว่ารถขับ ความเร็วระดับนี้ในเส้นนี้ถ้าคนในขับก็จะรู้ว่าอ่าเส้นนี้มันเรียบก็จริงนะฮะ แต่ความนิ่งตรงนี้ผมรู้สึกถึงความ นุ่มนิ่มที่หาไม่ได้ในรถรุ่นอื่นๆยี่ห้ออื่นนะครับผม แต่ความนุ่มของมันไม่ได้ทำให้เรารู้สึกเบื่อในการขับนะฮะ เพราะว่าความแรงของเครื่องยนต์บล็อกนี้นะครับที่เป็นเครื่องยนต์บล็อกใหม่ของทาง BMW เนี่ยเป็นบ็อกเซอร์ตัวใหม่นะฮะ ให้ความรู้สึกสปอร์ตในตัวเหมือนกันนะ ตอนนี้ feel เหมือนขับรถที่นุ่มมาก แต่มีความแรงอยู่ในตัวที่แบบเราขับแล้วเรารู้สึกตื่นเต้น กำลังของเครื่องยนต์เรียกได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรอบต่ำรอบสูง แค่คุณเปิดคันเร่งทุกอย่างก็จะกระโจนออกมาแบบนี่ โอ้โห กระโจนเลยทีเดียว ขึ้นดีมากครับ นุ่มนวลนะ มันกระโจนก็จริงแต่คุณจะรู้สึกว่าบังคับรถง่ายนะครับ ไม่กระโจนแบบกระชากมือหงายเลยหน้าหงายไม่ใช่นะฮะ การกระโจนของมันแรงก็จริงแต่มันทำให้คนขับเนี่ย ไม่รู้สึกว่าลำบากนะครับ บอกเลยนะฮะ ถ้าไม่รวมขนาดรถที่มีน้ำหนักค่อนข้างเยอะนะครับ เวลาขับต้องบอกเลยว่า ขับง่ายมาก ให้คนเพิ่งขับมอไซค์เป็นไม่นานก็ขับได้นะครับผม แต่ว่าด้วยความแรงของเครื่องยนต์นะฮะ อาจจะไม่เหมาะสำหรับมือใหม่นะครับผม เพราะว่ารถค่อนข้างแรงนะ การคุมรถต้องมีสติพอสมควรนะครับ แตะคันเร่งแต่ละครั้งนี่ ความเร็วนี่แตกต่างจากรถทุกทุกคันบนถนนแน่นอนนะฮะ ก็มีสติก่อนสตาร์ทนะครับผมก่อนขับรถแรงๆ <laughs> ก็นี่เรานี้เดี๋ยวใกล้ถึงแล้ว เดี๋ยวจะซัดให้ดูนะครับ ช่วงนี้ถิ่นผมนะครับ เรารู้จุดรู้เหลี่ยมนะ ก็จะเร่งความเร็วอีกนิดนึงนะครับผม <laughs> จะได้ลองดูกันว่า feeling การขับความเร็วขนาดนี้ บอกเลยถ้าเทียบกับรถอื่นเนี่ย คุณจะรู้สึกไม่เหมือนกันนะครับ <laughs> ความเร็วประมาณนี้ถ้าเป็น ผมขับ ซี บี หกห้าศูนย์ที่เคยมีนะ ความเร็วประมาณนี้เราต้องรู้สึกเกร็งๆแล้ว แล้วก็ลมปะทะหน้าอก รู้สึกว่าไม่สบายนะครับ แต่ก็คือไม่ได้ลำบากแหละ แต่พอเป็น GS คันนี้ ความเร็วระดับนี้ บอกเลยครับว่า ยังไม่รู้สึกอะไรเลย <laughs> มันรู้สึกไม่เร็วอ่ะ แต่พอมองไมล์ หุ้ย ร้อยสี่ ร้อยห้า เฮ้ยแม่งเร็วอ่ะ เวลาขับ BMW GS ทีไรเนี่ย หรือว่า BMW รุ่นไหนก็ตามแต่ครับ ที่เป็นรุ่นใหญ่ๆ พันซีซีขึ้นไปอ่ะ ผมจะรู้สึกว่า เอ๊ะ รถมันไม่ได้เร็วนะ แต่พอมองไมล์ แม่งเร็ว งงไหมล่ะ อ่ะ เดี๋ยวตอนนี้เราอยู่โค้ง ข้างหน้ามีโค้งนะครับ ก็จะลอง feeling การเข้าโค้งนิดหน่อยนะ ผมจะไม่เข้าเร็วมากนะครับ เพราะว่าไม่คุ้นรถนะฮะ <laughs> แต่รู้ว่ายางยังโอเคนะ อ่ะ ลองเข้าดูว่ารถเข้าโค้งเป็นยังไง ฟื
เฮ้ยมันช่วยเข้าโค้งว่ะ
เหมือนมีระบบช่วยเข้าโค้งนะ เมื่อกี้จะเติมคันเร่งในโค้งเหมือนมันคอคันเร่งไม่ยอมให้เราเปิดเยอะๆนะครับ เพราะว่ารถค่อนข้างกระโดดนะฮะ กลัวแหกโค้ง ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> เอาเป็นว่ามันน่าจะมีเซ็นเซอร์อะไรทุกอย่างอ่ะ ผมรู้สึกผมเข้าโค้งไม่เหมือนรถปกตินะครับ เราไม่สามารถเติมคันเร่งมากๆได้นะ มันอาจจะเปิดระบบอะไรอยู่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน จังหวะสับเกียร์เตะ quickshift มันจริงๆ แม่ quickshift ของ BMW นะครับ นุ่ม หาที่เปรียบไม่ได้นะฮะ <laughs> เอาล่ะ เดี๋ยวเราเข้าเส้นหลักนะครับ ขออนุญาตออกเส้นหลักนะฮะ เพราะว่าจะลองใช้เพิ่มความเร็วนิดหน่อยนะ ไปกันเลย โอ้โห แม่เจ้า แรงชิบหาย ความเร็วระดับนี้ของ W BMW GS นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ ถือว่าเป็นความเร็วที่ ไม่ได้น่ากลัวเลย <laughs> มองไม่อาจจะน่ากลัวนะครับ แต่สำหรับคนขับเนี่ย ความรู้สึกที่สัมผัสช่วงล่างส่งมาคือ รถนุ่มมาก เกาะถนนมากนะฮะ แล้วก็เบรกต้องขอชมเบรกอีกอย่างหนึ่งของ BMW นะครับ ซึ่งเบรกดีมาก เวลาใช้เบรกทั้งเบรกหน้าเบรกหลังนะครับของ อาร์ หนึ่งสองห้าศูนย์ GS นะฮะ ซึ่งน่าจะเป็น GS ทุกรุ่นนะครับ เพราะว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ผมก็เป็น คือเวลาเราขับรถอย่างอื่นที่เป็นโช้คปกตินะครับ เวลาเบรกเนี่ยหน้ามันจะยุบเยอะกว่าข้างหลังใช่ไหมฮะ เพราะว่าเวลาเราใช้เบรกหน้าด้วยนะ ก็รถจะยุบไปข้างหน้าซะเยอะนะครับ แต่สำหรับ BMW ที่เป็นช่วงล่างแบบ อ่า ที่เรียกอะไรเหมือนปีกนกนะฮะ ปีกนกรถยนต์ เวลาเราเบรกหนักๆไปเนี่ย คือรถมันไม่กดไปข้างหน้านะครับ ทำให้คนขับเนี่ยไม่ต้องเกร็งมือมากนะในการเบรกหนักๆ ก็เวลาเราเบรกหนักๆครับ รถมันจะยุบทั้งคันนะฮะ ถือว่าเป็นระบบที่ดีมาก ยี่ห้ออื่นน่าเอาไปใช้เป็นแบบอย่างนะ ก็ใกล้ถึงที่หมายแล้วนะครับ ขอปิดคลิปเอาตรงนี้แล้วกันนะ ก่อนจะจบคลิปกันไป ขอสรุปนิดนึงนะครับว่า BMW อ่า อาร์ หนึ่งสองห้าศูนย์ GSA ตัว HP คันนี้เป็นยังไงนะครับ ผมคุ้มราคาขนาดไหน ต้องบอกว่าราคาขายตอนนี้ที่เช็คมาคือ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาท ถ้าก็บวกลบไม่เกินหลักหมื่นบาทแน่นอนนะฮะ ก็ ล้านสองทอนนิดหน่อย บ้านวิ่งได้นะครับผม <laughs> ก็ บทสรุปนะฮะ ก็สมราคาครับ รถเงินล้านมันก็ต้องดีอยู่แล้วนะฮะ มอเตอร์ไซค์คันละล้านนะ เดี๋ยวผมจะให้คะแนนส่วนตัวนะครับ คะแนนนี้เป็นส่วนตัวก็คือ ผมจะให้ทีละอย่างละกัน เริ่มจาก รูปทรงรถนะฮะ รูปทรงความสวยงาม ผมให้เก้าเต็มสิบไปเลยนะครับผม สำหรับเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ก็ผมจะให้คะแนนรวมๆแล้วกัน คือให้คะแนนจาก ความแรง ความ smooth ของการเร่งนะครับ ก็เครื่องยนต์ผมเอาไปเลยนะ เก้าเต็มสิบเหมือนกันนะครับผม อย่างสุดท้ายนะครับ ก็ เป็นเรื่องช่วงล่างนะฮะ เพราะว่า ตอนนี้ผมเน้นเรื่องช่วงล่างเป็นพิเศษนะครับสำหรับมอเตอร์ไซค์ สำหรับเจ้า BMW R หนึ่งสองห้าศูนย์ GSA คันนี้ ช่วงล่างต้องบอกเลยเอาไปเลยครับ สิบ เต็ม สิบ จะให้นิ่มกว่านี้ก็คงต้องไปนั่งรถเก๋งที่เป็นระดับเบนซ์ BMW นะฮะถ้าจะให้ความรู้สึกนิ่มนวลขนาดนี้ บอกเลยว่าเจ้านี่เป็นที่สุดของมอเตอร์ไซค์ของ BMW เช่นกันก็คือช่วงล่างมาเต็มนะฮะ ก็ขอบคุณที่ติดตามชมคลิปมาจนจบนะฮะ ช่วงสุดท้ายคลิปนะครับ ใครดูตลอดทั้งคลิปก็ขอให้ร่ำขอให้รวยนะฮะ <laughs> ก็ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้แล้วกันครับ คลิปนี้เป็นคลิปไม่มีสาระเช่นเคยนะฮะ สาระน้อยเหมือนเดิมนะครับ พามาขับเจ้า BMW R หนึ่งสองห้าศูนย์ GSA HP นะครับ ชื่อแม่งโคตรยาว ถ้าชอบคลิปฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ และถ้ากดกระดิ่งด้วยก็ดีนะครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะ เวลาผมลงวิดีโอใหม่ๆ คุณจะได้เห็นเป็นคนแรกนะครับผม ก็ไว้เจอกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ